อยากมีความรู้แต่ไม่มีเวลา ให้ เอ ไอ ไปนั่งเรียนใน Youtube และสรุปมาให้เราฟังแบบง่ายๆกันดีกว่า ใครที่ใช้ ChatGPT เวอร์ชัน Plus อยู่เนาะจ่ายเดือนละ ยี่สิบ เหรียญนะครับ จะรู้ว่าเราสามารถใช้โมเดลล่าสุดคือ จี พี ที โฟร์ ได้ ซึ่งเก่งขึ้นใช้ภาษาไทยได้ดีขึ้น อีกหนึ่งโหมดที่เขาเปิดมาให้คนที่จ่ายเงินใช้นะครับคือโหมด Plugin Plugin คืออะไร โหมด Plugin เนี่ยคือสามารถให้ ChatGPT ต่อกับโปรแกรมอื่นๆ ที่เอามาเชื่อมกับของ OpenAI ได้ ยกตัวอย่างเช่น Plugin อย่าง Wolfram Alpha เนี่ยสามารถช่วยให้เราเขียนกราฟใน ChatGPT ได้เลยถามคำถามมัน มันตอบมาเราบอกว่าเขียนกราฟให้หน่อย สามารถทำได้ Youtube ก็เช่นเดียวกันครับ เราใช้เวลานานมากในการอยากดู Youtube ที่มีสาระเนาะแต่เราไม่มีเวลา มันก็มี plugin หลายตัวมากนะครับ ที่ทำหน้าที่โดยการเข้าไปอ่านคลิป Youtube นะ ดูว่า Subtitle เป็นแบบไหน แล้วหยิบเข้ามาใส่ใน ChatGPT ให้เรา หลังจากนั้นเราก็สามารถคุยกับคลิป Youtube นั้นได้เหมือนที่เราคุยกับข้อมูลต่างๆอยู่ใน ChatGPT เลย วันนี้เป็นลองมา สี่ ตัวนะครับ มาให้ทุกคนดูกันว่าตัวไหนให้คำตอบที่น่าสนใจมากที่สุด ช่วงนี้สนใจเรื่องนี้มากครับ เรื่อง intelligence เรื่องความฉลาดของมนุษย์เนาะอยากรู้ว่าสมองหรือ brain ทำงานยังไงนะครับ ผมอยากรู้คลิปนี้แต่มันตั้ง เก้า นาทีนายขี้เกียจดูเนาะสิ่งที่ทำผมก๊อปลิงก์นี้นะครับ เข้ามาถึงนะครับ เลือก ChatGPT โฟร์ เนาะกด plugin ติ๊ก plugin ที่สามารถช่วยคุยกับวิดีโอได้ เช่น Chat Video Video Insight Video Summary หรือ Vox Script นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราพิมพ์คำว่า summary summarize ก็ได้ this video เนาะอ่ะแล้วเราก็ใส่คลิป YouTube ไปกดไปหนึ่งปุ๊บปั๊บหนึ่งมันจะสรุปมาให้เลย ตัวนี้ชื่อว่า Video Summary โอเคไหมสีฟ้าๆเนาะเขาสรุปมาอย่างนี้เลยครับ แล้วมีการไฮไลท์เป็นตัวหนาให้ด้วย definition ของ intelligence ความฉลาดคืออะไร component องค์ประกอบของความฉลาดคืออะไร basic tool ของ intelligence ช่วยอะไรได้บ้าง advanced tool ช่วยอะไรได้บ้าง human intelligence แล้วก็บอกด้วยนะครับว่า original ของวิดีโอเนี้ยเป็นภาษาฝรั่งเศสนะ อันนี้สรุปมาให้ ซึ่งก็ไม่น่าจะมีปัญหาระหว่างหลาย ๆ ภาษาเนาะ เพราะว่า ChatGPT สามารถจัดการเรื่องภาษาได้อยู่แล้วนะครับ อีกตัวหนึ่ง VoxScript นะครับ อันนี้ค่อนข้างยังไม่น่าพึงพอใจเท่าไหร่เนาะ จริงๆ ก็สามารถถามมันเพิ่มเติมได้เนาะ แต่มันสรุปมาเป็นแบบนี้ครับ แล้วรู้สึกว่ามันอ่านยากระดับหนึ่งเลยเนาะ เนื้อหาไม่ต่างกันครับ เพราะข้อมูลที่มันดึงมาจาก YouTube เหมือนกันเนาะ อีกตัวหนึ่งชื่อ Video Insight อันนี้น่าสนใจเพราะว่าสรุปมาให้เรานะครับ เป็น bullet point การสรุปมาเป็น bullet point เนี่ยมันทำให้เราอ่านทีละก้อนง่ายขึ้น แล้วถ้าคนที่ใช้ ChatGPT โฟร์ เนาะก็สามารถถามมันเป็นภาษาไทยได้ เช่น เออช่วยสรุปเป็นภาษาไทยหน่อย มันก็จะแปลมาให้ครับ ความฉลาดเป็นชุดทักษะที่รวมถึงรวบรวมความรู้การเรียนรู้ความคิดสร้างสรรค์การเกิดคิดกลยุทธ์ ก็ช่วยให้เราย่อยข้อมูลที่มีอยู่ใน Youtube ได้ง่ายขึ้นหรือแม้แต่อีกตัวหนึ่งตัวสุดท้ายครับ Chat with Video เนาะอันนี้ก็ดีเหมือนกันออกมาเป็นข้อให้เนาะว่า summary กี่ข้อบ้างเขาสรุปมาประมาณ เก้า ข้อนะครับ แล้วมันเป็น ChatGPT เนาะมันเป็น large language เนาะเราก็ถามได้เลยว่า how to apply in my work at corporate เนี่ยสมมตินะครับก็สามารถตอบมาให้เราเลยว่าจะเอาไปประยุกต์ใช้ยังไงได้บ้างนะครับประมาณนี้เนาะกับวิธีการเรียนรู้รูปแบบใหม่ผ่านการดู Youtube แต่ให้ เอ ไอ ไปดูแทน และเราก็ใช้วิธีการคุยกันแชทพิมพ์คุยกับมัน ถามข้อมูลกับมัน จากที่ test นะครับ ตอนนี้ถ้าวิดีโอนั้นมีซับไตเติลเนาะจะเป็นไทยก็ได้เป็นภาษาอังกฤษก็ได้เป็นภาษาไหนก็ได้นะครับ plugin หลาย ๆ ตัวสามารถไปอ่านซับไตเติลเหล่านั้นได้อยู่แล้ว เพราะว่า จี พี ที โฟร์ สามารถอ่านภาษาไทยได้อยู่แล้วเนาะแต่ส่วนใหญ่คลิปวิดีโอภาษาไทยก็อาจจะยังไม่ได้มีซับไทยเยอะขนาดนั้นทำให้บางคลิปที่เป็นภาษาไทยยังไม่สามารถอ่านได้อย่างรวดเร็วขนาดนั้น แต่ถ้าเป็นคลิปต่างประเทศอยากดูข้อมูลต่างประเทศ วิธีนี้ก็เป็นวิธีหนึ่งที่ทำให้เราสามารถเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ได้เร็วขึ้นง่ายดายมากขึ้นนะครับด้วยการใช้ฟีเจอร์ใหม่ของ ChatGPT เนาะคือ จี พี ที Plugin นะครับไปลองเรียนรู้สิ่งใหม่ๆในโลกของ YouTube ด้วย เอ ไอ กันนะครับ